สวัสดีครับเพื่อนๆชาวรถยนต์ทุกคนนะครับคลิปนี้กับช่อง Max My Car นะครับก็มานำเสนอเพื่อนๆครับเกี่ยวกับคลิปดีๆเกี่ยวกับการซ่อมรถดูแลรักษารถนะครับรวมถึงการ test รถต่างๆนะครับสำหรับคลิปนี้ครับมาดูกันว่าผมตั้งใจจะทำให้เพื่อนดูนะครับว่า เราจะขับรถกระบะให้ประหยัดเหมือน eco car ทำไงนะครับตอนนี้ eco car นะครับการวิ่งประหยัดสุดก็อยู่ที่ 20 กว่าโลลิตรหมดแล้วนะครับก็บางคันก็ 23 นะครับบางคันก็ 24 25 นะครับก็ไปถึงนั่นแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ากระบะน้ำหนักเกือบ 2 ตันนะครับกับ Mitsubishi Triton นะครับ4ประตูตัวนี้นะครับว่าสามารถประหยัดสุดได้เท่าไหร่นะครับแต่ว่าความเร็วมันอาจจะไม่เยอะนะครับก็มา test ว่า สมมุติว่าเราไม่เร่งรีบนะครับเราขับรถปกตินะครับเราจะทำประหยัดมันได้เท่าไหร่กับรถเกือบ 2 ตันนะครับ แล้วก็บรรทุกของมาด้วยนะครับควรจะวิ่งเกียร์อะไรนะครับและควรจะวิ่งแบบไหนนะครับไปครับไปดูกันนะครับ มาดูหน้าจอกันนะครับตอนนี้ผมวิ่งอยู่ที่ความเร็ว 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับก็วิ่งมาไม่เกิน 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ความเร็วมันอาจจะไม่ได้นะครับตอนนี้ก็รอบประมาณ 1,000 กว่าๆนะครับความเร็วก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับเกียร์ 5 นะครับตอนนี้ สำหรับรถกระบะนะครับก็เรารู้กันอยู่นะครับการวิ่งก็ที่เขาเคลมกันมาวิ่งปกตินะครับก็อยู่ที่บางรุ่นถึง 12 13 14 15 นะครับถึง 16 โลลิตรนะครับก็บางรุ่นนะครับโดยทั่วไปแล้วก็อยู่ที่ประมาณ 13 14 นะครับในการวิ่งปกตินะครับแต่อันนี้คือวิ่งแบบไม่ปกตินะครับ ก็มาวิ่งให้เพื่อนดูนะครับว่ามันสามารถประหยัดได้เท่าไหร่นะครับมาดูความเร็วนะครับที่ผมขับนะครับจริงๆแล้วตอนนี้มันขึ้นเนินด้วยนะครับจริงประหยัดได้มากกว่านี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าอัตรากินน้ำมันเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 21.4 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับผมก็ถือว่ารถใหญ่ๆอย่างเงี้ยถือว่าประหยัดนะครับ นะครับเพื่อนๆก็ บางช่วงก็ขึ้นถึง 23 นะครับที่ test มานะครับตอนนี้มันก็ขึ้นเนินอยู่นะครับแล้วก็จะมีในช่วงของติดไฟแดงนะครับบางช่วงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองวิ่งไปอีกสักพักนะครับแล้วก็มาโชว์ตัวเลขอีกนะครับว่ามันเท่าไหร่นะครับตอนนี้ก็ เยียได้21นะครับดูที่ว่าผมใจแล้วผมอยากได้23นะครับเดี๋ยวดูกันไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวก็ speed ไปนะครับ ก็เอาแบบเร็วๆนะครับไปเลยนะครับ ว่ามันได้จริงไหมครับ อันนี้ครับเพื่อนๆหลังจากวิ่งมาพักนึงนะครับ ก็มาสรุปนะครับสำหรับการทำประหยัดสุดครับสำหรับเจ้า Mitsubishi Triton นะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับเป็น MT นะครับก็สามารถทำได้สูงสุดถึง 22.2 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าประหยัดเลยนะครับ แต่ว่า จะวิ่งให้เหมือน eco car มันก็ได้นะครับ แต่ว่าความเร็วเราไม่ได้นะครับ eco car 22 นี้อาจจะวิ่งได้เป็น100นะครับ ความเร็ว100สำหรับที่ผมเคยขับเจ้าซูซูกิสวิฟต์นะครับ ตอนนั้นก็ถ้าทำ22เนี่ย100ก็ยังได้อยู่นะครับผม110ก็ยังได้อยู่นะครับสำหรับอัตราเกียร์เฉลี่ย 22 นะครับ แต่ว่าตัวนี้มันทำไม่ได้นะครับ เพราะว่า มันเป็นรถกระบะนะครับ ด้วยน้ำหนักด้วยนะครับ แล้วก็ CC มันสูงด้วยนะครับสำหรับ eco car มันก็ประมาณ 1,000 ถึง 1,200 นะครับ ตัวนี้ก็เครื่อง 2,400 นะครับ แต่ว่าทำได้เท่านี้ก็ถือว่าประหยัดแล้วนะครับ แต่ว่ามันก็มีจุดด้อยครับ เราก็คือเราต้องประคองรถ แล้วก็ประคองคันเร่งหน่อยนะครับ ไม่ให้มันเร่งมากนะครับ มันก็ทำให้เราสามารถที่จะทำประหยัดได้นะครับสำหรับการวิ่งแบบไม่เร่งรีบนะครับ ก็สรุปกันนะครับง่ายๆ
Okay.
เราสามารถทำได้นะครับ เสียแค่ความเร็ว อาจจะไม่เท่า eco car นะครับ แล้วก็การเหยียบเราก็ต้องประคองหน่อยนะครับ ข้อที่ 2 และข้อที่ 3 ก็คือ ใช้ถนนโล่งๆนะครับ ถ้ารถติดออกตัวบ่อยนะครับ มันก็ทำไม่ได้เหมือน eco car นะครับ นะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ มาสรุปให้เพื่อนๆดูนะครับรถกระบะก็ทำได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆบางคนนะครับที่สอบถามมานะครับว่าผมลองวิ่งประมาณเกียร์ 5 เกียร์6นะครับ แล้วก็ดูความเร็วช้าๆนะครับว่ามันประหยัดได้เท่าไหร่นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่อง Max My Car ด้วยนะครับ จะได้นำคลิปดีๆมาฝากกันอีกนะครับ สวัสดีครับ